ด้านหลังที่เห็นอยู่นี้ คือถนนอุตรกิจ จากสี่แยกตลาดเก่าวิ่งเข้าสู่ตัวเมือง ในปี สองพัน สี่ร้อยหกสิบ เศษนั้น มีการตัดถนนสายนี้ครับ ซึ่งมีการตัดตรงมาจากตลาดเก่าแล้ววิ่งเข้าสู่ถนนสายตรง และเมื่อวิ่งเข้าสู่ถนนสายตรงตรงนี้แล้วนะครับ มันมีปัญหาในเรื่องของมันเป็นร่องน้ำมันเป็นแหล่งที่น้ำทะเลขึ้นมาถึง ก็ทำให้การก่อสร้างถนนนั้นยากเพราะว่ายุคนั้นเครื่องจักรกลก็ยังไม่มีเครื่องจักรกลหนัก จึงมีการเบี่ยงถนนครับ เป็นการเบี่ยงถนนก็คือเป็นถนนเส้นโค้งออกเนี่ย จากแนวเดิมนั้นออกไปโค้งแล้วก็วิ่งตรงไปก็ไปจรดกันที่บริเวณหน้าโรงแรมกระบี่มาริไทม์ เพราะฉะนั้นถนนสายนี้นั้นจากการที่ มีการยกเลิกไปไม่มีการตัดถนนสายตรงนั้น ก็ ตอนหลังเมื่อเครื่องจักรพร้อมแล้วนะครับในปี สองพัน ห้าร้อย เศษนั้นนะครับ ก็มีการปรับปรุงถนนเส้นนี้และก็มีการดำเนินการก่อสร้างลาดยาง ให้ชื่อถนนสายนี้ว่าถนนคู่เมืองคือมีถนนสายอุตรกิจและถนนคู่ขนาน เลยชื่อว่าถนนคู่เมือง และบนถนนสายนี้นั้นมีเรื่องที่เป็น เรื่องราวของหมู่บ้านสำคัญหมู่บ้านหนึ่งก็คือหมู่บ้านวิ่งนายเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าหมู่บ้านวิ่งนายนั้นมีความเป็นมาอย่างไรครับที่นี่คือ ชุมชนคู่เมือง อยู่บนถนนคู่เมือง ซึ่งเป็นชุมชน เก่าทีเดียวครับ แต่ความเป็นมาของชุมชนนี้ ผมจำได้ว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ที่ผมเข้ามา ก็ทราบว่าก็จะมีป่าชายเลนที่นี่ซึ่งเป็นป่าสงวนแห่งชาติป่าคลองกระบี่ใหญ่ป่าเนื้อคลอง แล้วก็มีพี่น้อง ของเรานั้น เข้าไปปลูกบ้านอาศัยอยู่ในป่าชายเลนจำนวนหลายรายทีเดียว และบางรายก็มีการนำดินไปถมที่บ้างเพื่อที่จะปลูกสร้างอาคาร ต่อมาจนทั้งปี สองพันห้าร้อย สามสิบ สามสิบเอ็ด นี่นะครับก็มีข่าวว่า เจ้าหน้าที่ก็จะเข้ามาจับกุม จึงเป็นที่มาครับว่าเมื่อข่าวของเจ้าที่มานั้นเนี่ย ก็จะรู้มาถึงพี่น้องในชุมชนแห่งนี้ ก็จะมีการ วิ่งหนีการจับกุมเข้าไปในป่า จึงเป็นที่มาของคำว่าหมู่บ้านวิ่งนาย เพราะฉะนั้น เหตุเกิดเหตุเกิดขึ้นที่นี่และก็ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ก็มีการเข้ามาจับกุมในเดือนพฤศจิกายน และเมื่อจับกุมแล้ว ก็เรื่องราวจะเป็นอย่างไรทำไมผมต้องเสียเงินถึง หนึ่งแสน บาทในปีนั้นและ หนึ่งแสน บาทในปีนั้นถ้าเทียบกับปีนี้นั้นเป็นเงินหลายล้านบาททีเดียวอย่างน้อยสุดก็คือหนึ่งล้านบาท เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปฟังนะครับว่าผู้ที่เกี่ยวข้อง ที่นี่นั้นนึกถึงเรื่องราวเก่าๆนั้นอย่างไรบ้างเพื่อที่จะเป็นการบันทึกให้ผู้คนได้รับรู้และโดยเฉพาะยิ่งพี่น้องในชุมชนคู่เมืองแห่งนี้เป็นเรื่องราวที่เตือนใจเขาว่าพื้นที่ตรงนี้ ที่ได้มีการแบ่งสรรปันส่วนแล้ว อย่าให้มีการบุกรุกเข้าไปในป่าชายเลนมิฉะนั้นแล้ว ทางป่าไม้ครับก็จะยกเลิกการใช้ของพื้นที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเราไปฟังดูครับว่า เรื่องราวที่บอกว่าหมู่บ้านวิ่งนายนั้นเป็นอย่างไรเชิญครับ และนี่ก็คือบุคคล ที่เป็นต้นเรื่องของหมู่บ้านวิ่งนาย และเป็นต้นเหตุให้ผมต้องเสียเงินถึง หนึ่งแสน บาท วันนี้ ก็มานั่งเพื่อที่จะคิดถึงเรื่องราวเก่าๆนะครับ ว่าเรื่องราวต่างๆนั้นมีความเป็นมาอย่างไรบ้าง เพราะวันนี้นั้นเนี่ยหมู่บ้านแห่งนี้ก็ได้มีการพัฒนา จากแต่เดิมนั้นมีเพียงแค่สิบเอ็ดรายวันนี้นั้นมีถึงสามสิบกว่ารายทีเดียว จากการที่มาอยู่อาศัยที่นี่ครับ โดยมีการย้ายขึ้นมาจาก ในป่าชายเลนแต่เมื่อย้ายขึ้นมาที่นี่แล้วก็คิดว่าที่นี่ก็คือที่หัวไร่ปลายนาซึ่งเป็นที่ที่เป็นน้ำท่วมไม่ถึงเป็นที่ดอน และในพื้นที่ตรงนี้เองนะครับ จึงเป็นเหตุว่าเมื่อเรามีการแบ่งสรรปันส่วนให้มีการก่อสร้างอาคารแล้วก็ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้นั้นก็ขึ้นมาจับกุมครับในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ปลัดโสพลสุวรรณคราชเนี่ยนะครับก็มาหาผมว่า นายกช่วยหน่อยเถอะ ช่วยประกันพี่น้องที่อยู่ที่นี่จำนวนสิบรายจากการที่ได้มีการส่งฟ้องไปยังศาลจังหวัดกระบี่
คือทุกคนเนี่ยสนิทกับผมจะเป็นส่วนใหญ่ครับ แล้วก็เป็นคนที่ว่าประกอบอาชีพ สุจริตนะครับ หาเช้ากินค่ำก็ ทำงานรับจ้างบ้างอะไรบ้างก็หาหาไอ้ของในทะเลบ้างนะครับ มามาเลี้ยงชีพ และทีนี้ก็มาอาศัยที่ตรงนี้ครับที่หัวไร่ปลายนาตรงนี้ ผมก็มาเยี่ยมอยู่บ่อยๆเลยครับในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ก็ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เขาเนี่ยก็เข้ามา เพราะว่าตรงนี้ต้องยอมรับว่าเป็นที่ป่าชายเลนจริงๆนะครับ ก็เข้ามาจับกุมตอนนั้นเราก็มีกันไม่กี่ครอบครัวเหมือนอย่างที่ท่านนายกได้ได้กล่าวไปแล้วครับ ก็โดนจับกุมไป สิบเอ็ด สิบสอง คนในขณะนั้นนะครับผมก็ด้วยความที่สนิทสนมกับทางนี้แล้วก็ให้ความเคารพกับท่านนายกและก็เป็นลูกน้องท่านด้วย ก็เลยไปขอความเห็นใจจากท่านนายกบอกว่าช่วยประกันหน่อยนะ เพราะว่ามันคนหลายบาทนะครับประมาณประมาณแสนใช่ไหมครับตอนนั้น
คนละแสน
คนละแสนครับคนละแสนซึ่งพวกเราก็ไม่มีปัญญาหรอกครับ แล้วก็ทีนี้ก็พอประกันออกมาแล้วก็ปรากฏว่ามีหนึ่งราย ซึ่งมันก็เหตุการณ์ไม่อยากจะให้เกิดนะครับ ก็ไปก่อคดีอาชญากรรมค่อนข้างหนักไว้หนีไปท่านนายกก็เลยโดนไปแสนนะครับ ก็ราคาตอนนี้ก็ประมาณล้านนึงถ้าเทียบราคาเงินนะครับ เทียบค่าของเงินเนี่ยประมาณ แต่ว่าโชคดีครับ เมื่อเราทุกคนโดนจับตรงนี้แล้วนะครับ ผมก็ ขอความเห็นใจจากท่านนายกมาช่วยประกันแล้วก็ไปช่วยคุยกับทางป่าไม้ว่า ถ้าเราดำเนินคดีแล้วก็เท่ากับเอาคนไปขังคุกสิบคนสิบเอ็ดคนเนี่ยนะครับลูกๆเล็กเด็กแดงยังมีอีกตั้งหลายคนนะครับเราทำอย่างไรได้บ้างครับที่จะให้ที่ตรงนี้ให้เขาได้อยู่อาศัยนะครับแต่ความผิดมันก็ต้องเกิดขึ้นแต่ว่าด้วยความเมตตาของศาลนะครับตอนนั้นท่านก็ท่านก็ตัดสินนะครับตัดสินว่ามีความผิดแต่ให้รอลงอาญาไว้ในช่วงรอลงอาญาไว้สองปีตรงนั้นผมกับท่านนายกก็ดิ้นนะครับดิ้นเข้าไปหาป่าไม้มันโชคดีเป็นเป็นมันมันหลายขั้นอยู่ว่า ทางป่าไม้ก็เห็นชอบ นะครับที่จะให้ที่ตรงนี้ราษฎรอาศัย แต่ไม่มีใครรับรอง จะไม่มีใครรับรองผมก็ต้องนายกอีกครับ <laughs> ต้องไปพึ่งนายกอีกบอกว่าช่วยไปรับรองหน่อยนะครับเพราะว่าตรงนี้มันไม่ใช่พื้นที่ที่จะประกาศ ให้เป็นที่อยู่อาศัยของชาวบ้านเพราะมันป่าชายเลนนะครับเป็นป่าที่น้ำท่วมถึงนี่ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยนะครับแต่ว่าโดยความที่ว่าทุกคนเนี่ยตั้งใจจะช่วยกันผมกับท่านนายกก็เลยไปคุยกับทางป่าไม้ ตัวท่านป่าไม้อำเภอผมขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านนะครับท่านสุภาพแพรกทองตอนนี้ท่านเสียชีวิตแล้วนะครับท่านบอกว่าท่านเห็นด้วยที่จะให้ชาวบ้านอยู่แต่เนื่องจากตำแหน่งของท่านเนี่ยครับเป็นตำแหน่งที่มีเดิมพันสูงถ้าแกลงมาทำนี่เท่ากับแกทำความผิดเลยนะครับแกก็เลยมอบ ผู้ช่วยป่าไม้อำเภอขออนุญาตที่เอ่ยชื่อตอนนี้ท่านอยู่ทยานบุญแนมช่วยระดมเป็นผู้ช่วยป่าไม้อำเภอมารังวัดให้ทุกคนเลยครับกันไว้กันกันกันแล้วบอกว่าคุณอย่าลงไปแล้วนะ เอาแค่นี้ให้เป็นที่อยู่อาศัยไว้แค่นี้ก็ด้วยความร่วมมือกับทางช่างเทศบาลซึ่งท่านนายกก็ให้มาอีกครับให้ทั้งคนให้ทั้งตังมาจนกระทั่งว่าเกิดมาเป็น หมู่บ้านที่ ราษฎรได้มาอาศัยกันอยู่ปัจจุบันครับ
จากการจับกุมตรงนั้นก็เป็นที่มาว่า ผมก็ต้องเสียเงินหนึ่งแสนเนื่องจากว่าผู้ต้องหารายหนึ่งเนี่ยนะครับก็หนีไป อย่างไรก็ตามครับ ผมคิดว่าในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นั้นเนี่ย ตอนที่มีราษฎร สองสามรายขอออกโฉนด ก็จะมีการออกโฉนด กินเข้าไปในพื้นที่ของ ทั้ง สิบเอ็ด สิบสอง ราย ผมก็คัดค้านนะครับบอกว่าพื้นที่ตรงนี้มันอยู่นอกพื้นที่ของโฉนด ก็สุดท้ายก็ออกไม่ได้นะครับก็กันพื้นที่ตรงนี้ไว้ ในชุมชนแห่งนี้นั้นเนี่ยนะครับมันก็อยู่ในใจกลางของเมืองทีเดียวตรงกลางของเมืองทีเดียวนะครับอยู่ด้านล่างของถนนคู่เมือง แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาอยู่ขณะนี้ก็คือว่า จากการที่ได้มีการดำเนินการมาแต่ต้นในเรื่องของที่จะได้มีการกันเขตพื้นที่ที่ก็กันให้แล้วแต่ว่าการที่จะให้มีเอกสารเพื่อที่จะยืนยันในการที่จะครอบครองพื้นที่ตรงนี้ครับการอยู่อาศัยโดยไม่ผิดกฎหมายนั้นก็ได้ทำไปแล้วในขั้นตอนหนึ่งแต่คิดว่าในอนาคตนะครับถ้าหากมันมีกฎหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการที่จะแก้ไขปัญหาการออก เอกสารให้กับผู้ที่อยู่อาศัยใน พื้นที่ของรัฐเนี่ยนะครับคิดว่าในอนาคตนั้น ผู้ที่เป็นรัฐบาลในโอกาสต่อไปก็น่าจะต้องแก้ไขปัญหาอย่างนี้ไม่เพียงแต่ที่นี่มันมีพื้นที่จำนวนมากมายทีเดียวทั้งประเทศนะครับที่มันเป็นปัญหาที่มีราษฎรเข้าไปอาศัยอยู่ในป่าสงวนซึ่งปัจจุบันมันไม่ใช่ป่าสงวนแล้ว อย่างไรตามนั้นที่จะย้อนกลับมาตรงนี้อีกนิดนึงว่าจำนวนของผู้คนที่นี่ครับ ที่เป็นปัญหาในเรื่องของการถูกจับกุมนั้นเนี่ยนะครับมีทั้งหมดก็คือสิบรายก็นายจัด คงอ่อนนายเจียนจันสุขนายแดงจันสุข นายสุรชัยทองโอ นายปรีชาจันสุข นายสุชาติทองมา นายขอมตะเภาน้อยนายพิเชษเวชรัตน์ นายเนน เวชรัตน์นายเช็คเพชรกระจายแล้วก็พ่วงมาด้วยนายมนูน ดวงเตือนเนี่ยนะครับ ซึ่งก็ วันนั้นไปรายงานตัวแต่ว่าเขาไม่ดำเนินคดี เพราะทั้งสิบรายที่ถูกดำเนินคดีวันนี้นั้นก็ถือว่า ร่วงเลยเวลามาจากปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับที่มีการ ตัดสินของศาลนั้นเนี่ยถึงวันนี้มันก็เป็นเวลาสามสิบสามปีก็ยาวนานทีเดียว แต่ว่าเมื่อมาอยู่ที่นี่แล้วครับก็มีการขยายครอบครัวมีลูกหลานมากขึ้นก็กลายเป็นว่าบัดนี้นั้นเนี่ยมีครอบครัวทั้งหมดเนี่ยสามสิบกว่ารายแล้วนะครับอยู่ที่นี่ สิ่งหนึ่งที่เคยมีการไปแล้วก็คือการทำถนนเป็นถนนเข้ามา แล้วก็อันที่สองก็คือการขยายเขตประปาเข้ามาไฟฟ้าเข้ามาแต่ว่ายังมีติดขัดด้วยเรื่องของปัญหาของถนนที่จะทำให้เป็นถนนแอสฟัลติกคอนกรีตหรือถนนคอนกรีตตรงนี้ก็ ต้องให้ทางผู้บริหารท้องถิ่นนะครับเข้ามาดำเนินการต่อไปในอนาคต เพราะฉะนั้นวันนี้ผมว่าเรามีผู้ที่เกี่ยวข้องนี้แล้วผมอยากจะถามคุณปรีชาจันสุขครับว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ย มันเป็นเหตุการณ์อย่างไรแล้วก็มีความรู้สึกอย่างไร
สามสามสองกันป่าไม้จับ แล้วก็ได้ทำการให้เนี่ยนายก เนี่ย ปลัดโสพลเนี่ยไปตามหานายกมาให้ประกันให้มา ประกันไปหนึ่งล้านบาทแต่บังเอิญนะไอ้ พวกนี้มันเป็นนักเลงมันมัน ทำการก่อคดีขึ้นมานายกถูกถูกเสียไปหนึ่งแสนนั้นต้องเอาคืนจากปลัด ทางเทศบาลเนี่ยเขาก็ให้ตั้ง เป็นชุมชน อ่าเป็นชุมชนแต่ก่อนจากมาเป็นชุมชนคู่เมือง อยู่ในชุมชนท่าแดง อยู่กับชุมชนท่าแดง กลับจาก พออยู่ในชุมชนท่าแดงประมาณสักสามสี่ปีได้นะแล้วก็ได้ให้คุณกฤษดาแล้วก็มาหาผมตอนนั้นผมทำงานอยู่ในเทศบาลผมชวนผมว่า ในทางชุมชนนั้นมีปัญหาอะไรบ้างใช่ไหมในทางหมู่บ้านวิ่งนายอ่ะ มีอะไรบ้างเมื่อก่อนไม่จะเป็นชุมชนคู่เมืองเป็นหมู่บ้านวิ่งนายเพราะนายจับทุกวัน นายจับทุกวันกฤษดาได้มาพาผมไปประชุมที่ชุมชนร่วมจิตร่วมใจ รัฐมนตรีที่ช่วยที่มาถามผมว่าในชุมชน ในชุมชนท่าแดงเนี่ยที่หมู่บ้านวิ่งนายนะเดือดร้อนอะไรบ้างผมบอกว่าเดือดร้อนเรื่องเด็กไปเรียนหนังสือเพราะว่ามันอยู่ที่แฝงอยู่ทั้งนั้นอยู่บ้านบ้านคนอื่นทั้งนั้นสำเนาทะเบียนบ้านไม่ได้เลยผมก็บอก บอกกล่าวกับทางรัฐมนตรีถึงรัฐมนตรี ไอ้ไอ้ไอ้กฤษดาคุณกฤษดาใช่ไหม ให้มาคุยกับท่านนายกว่าจะทำอย่างไร เนี่ยผมไปประชุมประมาณสี่ห้าครั้งนะไปกรุงเทพไปนะจบหมดนะ ก่อนจะได้มาเป็นทะเบียนเนี่ยทะเบียนบ้านทุกหลังเนี่ย เนี่ยพอได้ได้ทะเบียนบ้านปุ๊บเรา เนี่ยสิ่งอำนวยความสะดวกให้ทางเทศบาลเมื่อยุคของ ท่านนายก ทั้งนั้นเลย ไม่ได้มียุคไหนนะท่านไหนเดียวทำ ถนน เสาไฟฟ้าน้ำประปาชุดเล็กน้ำประปานะ เนี่ยชุดชุดผมอยู่ด้านนอกนู้น ผมได้ตามมาเพราะรวนๆบางคนเขาก็ไม่มีนะใช่ไหมตอนนั้นผมก็ยัง พอได้ แต่ สิบกว่าคนนะลงประปามาเสาไฟฟ้า แล้วก็ทางเทศบาลก็ให้เงินสนับสนุนมาเทคอนกรีต พอเสร็จเสร็จจากคอนกรีต เสร็จเรียบร้อยก็เนี่ยทีหลังก็ได้มาเป็นชุมชน เนี่ยเป็นชุมชน มาตกเถียงกันที่บ้านผมเนี่ย ตั้งนายกตั้งกฤษดาตั้งใครว่าจะเอาเป็นชุมชนอะไรดี ถึงได้มาเป็นจาก จากจากคนในชุมชนคู่เมืองก็อยากได้เป็นเป็นหมู่บ้านวิ่งนาย ซอยวิ่งนายแต่ว่าว่าน่าเกลียดหน่อย <laughs> ชื่อซอยวิ่งนาย มี มีท่านกฤษดาท่านกฤษดาบอกว่าเอาไปอย่างนี้ก็ได้ว่า มันติดกับถนนคู่เมือง ให้เป็นซอยคู่เมืองหนึ่ง ตั้งชื่อเป็นชุมชนคู่เมืองหนึ่งมาตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้ครับ
ถึงเวลานี้แล้วเนี่ย เรายังต้องการอะไรบ้าง
มันมันยัง หลายอย่างครับท่านที่ต้องต้องต้องการใช้เนี่ยถนน ไฟฟ้าตอนนี้ประปานี่ก็เมื่อก่อนก็เนี่ยนี่ประปานี่สะดวกมาแล้วเพราะเขาทางทางประชาชนเขารวมรวมกันทำเอง แล้วก็ เนี่ยยังมีถนนหนทางนี่ที่เข้ามาลำบากครับท่าน
แล้วตอนนี้ลูกหลานไปโรงเรียนได้สะดวกสบายดี
ไปได้ครับไปได้ได้สบายดีไม่มีปัญหาครับ
ไม่มีปัญหาเรื่องทะเบียนบ้าน ครับ ครับตอนนี้ผมก็ถามคุณสุชาติเนาะ
กับผม
ว่าตอนนั้นเนี่ย คิดเป็นปื้มมั้งอะพอนายจับ
ตอนที่นายจับคือคิดถึงเด็กอย่างเดียว
ครับ
ข้อที่หนึ่งเพราะว่าเด็กกำลังยังเล็กไอ้เจ้าตัวติดไฟไม่กลัว แต่คือสอง ผมได้ลงมาดำเนินการคอนเพื่อนตรงนี้ในกองนาย นั่งคุณครูโกบลแก้วเหมือน บังเอิญนายกเป็นคนมาเคลียร์กับผม ว่าข้อใหญ่เถอะเพราะว่าดินปลายดินตรงนี้มันว่าง ผมก็เลยคุยไปกับนายก การนายกตกลงขออุปกรณ์จากนายกมาคนละหมื่น เพื่อสื่อสังซี่กับเจ้าปูน ถูกต้องนะครับ
เมื่อนั้นตั้งใครอ่ะ
เสร็จแล้ว ตั้งเนียนกับกระทรวงไส้ของนายก เพราะนายกมาดังคุยกับผมเหมือนน้ำ
<laughs> อืม
ตอนนั้นสักประมาณตีแปด
ครับ
กลางคืน
ครับ
โอเคนะครับ ที่นี่เมื่อนายกว่าขึ้นมาอยู่บนนี้พออยู่บนนี้นายกตามผมคำหนึ่ง ว่าเราจะอยู่แบบปลุกติดกันหรือแยก ผมก็เลยเรียนนายกไปว่าก็แยกดีกว่านายก นายกว่ากาจัดให้เป็นลกเลยอยู่ให้เตรียมกันอย่าจะลำไปลำมา ก็อยู่แก่นั้น ที่นี่ตั้งแต่วันนั้นมาผมทำบ้านไม่ทันเสร็จนายขึ้นจับ พอนายขึ้นจับนายที่มาจับก็คือพี่น้องผมด้วย แต่ด้วยที่เขาไม่รู้ว่าผมเป็นพี่น้องเขา
อ๋อ ครับ
เขาก็มาบอกไปไปแต่ด้วยการนั้นว่าเราว่าเขาทำตามหน้าที่เราก็ต้องไปทำนั้นเมื่อเราผิด เข้าใจไหมถึงบางเงินรัฐได้รายงานไปรัฐโทพล รัฐโทพลโทไปหานายก แต่ปรากฏว่าตอนนั้นนายกนั่งกินข้าวเที่ยงอยู่เที่ยงว่า นายกก็ได้ติงตัวข้าวแล้วก็เอาจะโดดมาทิพลานมาประกันพวกผม ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้พวกผมยังไม่ลืมนายก ถ้านายกไม่ไปประกันตอนนั้นยุ่งกินจัง
ยุ่งครบเลยนะ
เพราะมันยุ่งเยอะครับ
อ๋อครับ
เพราะยุ่งเยอะ
ครับ
เยอะครับ นะเรือนจำกับเขา ครับ
อืม
ที่นี่ผมตั้งแต่สามสองมากาตั้งอกสิบหก ผมก็ยังอยู่เหมือนเดิม ไม่เคยลืมนายกตรงนั้น แล้วการทิ้งต่างๆก็คือทำมามีรัฐเจต พิจดา ลงมาช่วยลงมาดูแล การนี้ก็คงจะเป็นคำสั่งจากนายกแหละ เราคิดเอาปนั้น เขาก็ลงมาเล่เยี่ยมเยียนอยู่ตลอดจนได้น้ำได้กล้วยได้ สิ่งอุปโภคบริโภคมากะพอสมควร จนกระทั่งได้ตาด้นก่อนกรีดมาเรื่องนึง กจากนายกกันแหละ คือผมก็ไม่รู้ว่าผมพูดตรงๆนะนายกนะบอกผมเป็นคนตรง
ครับ
ไม่ใช่ว่านั่นแหละก็พูดก้องจริง ตั้งแต่วันนั้นเหมือนกับว่านายกเอาเมล็ดพืชมาต้นมาปลูก เมื่อปลูกแล้วนายกรดน้ำพรวนดินดูแลจนเมล็ดพืชต้นนั้นเติบโต ตอนนี้มันมีกิ่งมีการมีท่าก้า เรื่องเรื่องนายกในนางรมมัน นายกคิดได้ดีจ้ะ
ครับ
ถ้าเพื่อนไม่ตัดกิ่งตัดการนั่น นายกเดินมาจากไหนโรนโรนมาได้พึ่งดมมัน เพราะเท้ากับเมล็ดพืชเม็ดนี้นายกเป็นคนปลูก ผมรู้นะนายก ท้าวกับนายกเป็นคนปลูกดูแลเอง
นี่ก็เป็นความในใจของคุณสุชาติทองมา ซึ่งก็อยู่ในเหตุการณ์ และก็ ปลอดภัยจากยุงนะครับยุงกัดที่ในคุกนะครับ
ครับ ครับ
และวันนี้ก็ถือว่าสิ่งต่างของ ชุมชนวิ่งนาย หมู่บ้านวิ่งนาย หรือว่าชุมชนคู่เมืองนั้น เราก็ก้าวมาไกลแล้วนะครับ และลูกหลานก็ได้มีเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย สิ่งหนึ่งที่ผมได้เห็นในวันนี้นั้นก็คือสภาพความเป็นอยู่ของลูกหลานที่นี่ครอบครัวที่นี่ ก็มีการพัฒนามากขึ้น และ เด็กๆก็ได้รับการศึกษา แล้วก็จบการศึกษามาแล้ว เพราะเป็นเวลาตั้ง สามสิบ กว่าปีแล้วนะครับ จากปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม มาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเวลา สามสิบสาม ปี เด็กที่เคยมีอายุ หนึ่ง ปี หนึ่ง ขวบในสมัยนั้น วันนี้ก็อย่างน้อยก็คือ สามสิบสี่ ปี เพราะในส่วนตรงนี้เองครับ ที่มาประวัติความเป็นมาของชุมชนที่นี่ ก็คงจะต้องถูกบันทึกไว้นะครับ เพื่อให้เด็กนั้นได้มี ความรู้มีความเข้าใจว่าความเป็นมาของรากเหง้าที่นี่นั้นเป็นมาอย่างไร ในอนาคตนั้นผมก็เชื่อว่าชุมชนที่นี่คงจะเติบโตมากกว่านี้ และก็เด็กๆนั้นที่โตขึ้นมาแล้ว ก็สามารถที่จะนำความรู้มาพัฒนาตนเอง และก็ร่วมกันพัฒนาท้องถิ่นให้มีการเจริญเติบโตก้าวไกลต่อไป อย่างที่เราเห็นแล้วนะครับว่า เมื่อมีความรู้ สิ่งที่สำคัญก็คือคุณธรรม ความกตัญญูรู้บุญคุณคนก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของคนดี ซึ่งเราต้องรักษาไว้ จากคำพูดที่ว่ากระบี่ของเรานั้นเนี่ยนะครับคำขวัญของเมืองบอกว่ากระบี่เมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารัก กระบี่ดีทุกคน วันนี้ผมก็มีความเชื่อมั่นว่า ทางชุมชนคู่เมืองแห่งนี้ ก็คงจะเป็นคนดีของกระบี่ และจะเป็นคนดีของกระบี่ทุกคน
อ่าคนที่เราคาดจะไม่ได้อีกหนึ่งคน คนคนนั้นก็คือเทศตันเทศกับเทศสวุนศรีคือโกจุก เป็นคนตัวตั้งตัวตีอีกคนหนึ่ง นี่ผมยังไม่ได้กราบขอบคุณแกที่แต่ผมขอขอบคุณโกจุกหลวงหน้า ทั้งขอบคุณท่านนายก ที่ได้ช่วยสนับสนุนจนเราได้อยู่ ตึงลูกตึงหลานเลยว่าพูดประมาณนี้
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ที่ หมู่บ้านแห่งนี้ ถูกจับกุมดำเนินคดี วันนี้เป็นเวลาถึง สามสิบสาม ปี ร่วงมาแล้ว ในชุมชนแห่งนี้นั้น นอกจากในส่วนที่เราเคยเห็นเมื่อก่อน ซึ่งไม่ค่อยมีอาชีพอะไร ก็มีการตัดเอาจากมาบ้างยอดจากมาทำเป็นใบยาสูบบ้างอะไรต่างๆเป็นต้น ณ วันนี้นั้นเนี่ยนะครับ เราก็คงจะเห็นว่า ก็จะมี อาชีพที่ทำอยู่นั้น เช่นทำขนมนะครับ ขนมห่อนะครับ แล้วก็มีอีกหลายอย่างนะครับ ที่ทำเช่นปลูกดอกไม้ แล้วก็ปลูกผักนะครับ เพื่อ เป็นอาชีพในการเลี้ยงชีวิต และก็เป็นการส่งลูกส่งหลานได้เรียนหนังสือต่อไป เพราะวันนี้ครับผมก็ดีใจว่าสิ่งที่เราได้ตั้งใจทำตั้งแต่ต้นนะครับจนทั้งถึงวันนี้ สามสิบสาม ปีล่วงมาแล้ว ความสำเร็จที่เกิดขึ้นตรงนี้ได้เห็นความสุขของผู้คนที่นี่ ได้เห็นถึงเด็กๆนะครับที่ได้เจริญเติบโตขึ้นและที่สำคัญครับ นี่คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับของเมืองกระบี่ของเราที่เราได้เห็นว่าจากการที่เราได้มีความตั้งใจจริงในการพัฒนานั้น ก็สามารถยกระดับของครอบครัวเล็กๆ สี่ห้า ครอบครัวขึ้นมาเป็นชุมชน ซึ่งมีจำนวนถึง สามสิบ กว่าครอบครัวแล้ว มันวันนี้ก็ขออวยพรนะครับว่า ให้พี่น้องชุมชนคู่เมืองแห่งนี้ครับ ได้ประสบความสุขความสำเร็จทำอะไรก็ให้เกิดประโยชน์ และก็ร่ำรวยนะครับร่ำรวยเงินทองร่ำรวยน้ำใจเหมือนที่ผมบอกเลยว่าคนกระบี่ดีทุกคน วันนี้ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งติดตามโกเงาเล่าเรื่อง ทาง Facebook และทาง YouTube ได้ครับ สวัสดีครับ